นี่ญาติโยมจนมานะครับนี่ นะครับ คนที่หนึ่งไม่รู้เป็นใครนะครับนี่หรือมากกว่าหมู่เลยบุมื้อนี้
บ่ค่ะ
ผู้ใดมาก่อน
ตีแม่หยังเนาะ
นะครับนี่ วันนี้มาสายๆนะครับ มาสายก็ถ่ายภาพก็เจอแต่หน้าเดิมๆนะครับ แผนกของหวานนะครับนี่ ได้หยังล่ะนี่บักม่วง มะม่วงสวยเลยนะครับนี่ เอา แม่นอินทผลัมบ่นี่หือนี่หือ
แม่นค่ะ
อินทผลัมนะครับนี่ เด้อนะครับผลไม้ตามมีตามได้นะครับได้อะไรก็มานะครับทำบุญนะครับนี่
ได้อะไรก็ ให้ถวายอันนั้นแหละค่ะ มีอะไร
ได้อะไรก็ถวายอันนั้นนะครับนี่
เออ มีมาเม็ดสองเม็ดก็ถวายเม็ดสองเม็ดค่ะ
จังบ่บานจักสิแบ่งจังไดเนาะบานนี้เนาะ คุณแม่สำนะครับมาเช้าที่สุดนะครับ แม่สำกับแม่จอยนะครับนี่ เดินมาแต่บ้านพลแพงนู้นนะครับนี่
กำลัง
เลี้ยวเราบ่แจงจืดไหม
กำลังขั้นปลาอยู่
กำลังคัดปลานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเอาเสร็จแล้วนะครับนี่ วันนี้การะยะผิดนะครับนี่ถ้าเป็นยิงปืนนี่ไม่ถูกแน่ๆนะครับนี่ เจ้าแกงยังมือนี่
เขาท้องค่ะ
แม่ชีประยงธรรมวงศ์นะครับแกงฟักทองนะครับ
แผนกผัดนะคะทางนี้แผนกผัด
เจ้าเฮ็ดสองอย่างอย่าลืมสูตรเด้อนะครับผสมนั้นผสมนี้ผสมนี้ผสมนั้นอาจจะลืมสูตรก็ได้นะครับนี่
เอาเอาปลาร้าแจ่ว ใส่ผัด
<laughs> มีมีซื้อติดน้ำเพลินอยู่เมื่อวัน ตรวจเลือดตรวจ
บอ หรอกค่ะบ่มีจักเทีย
บ่มีจักเทื่อโอ้แสดงว่าสุขภาพดีนะครับนี่คนผอมๆนี่สุขภาพดีนะครับ
แค่แขนแค่เอ็นนี่แหละ
เด้อนะครับ
มันหมานคนละอย่าง ขนาดเรา
ติดติดหยังน้ำเพิ่นนี่แหมติดไขมันบ่
นี่จะไขมันเดียวค่ะเมื่อวานไล่ซื้อเมื่อวาน
ไขมันจะไหนมีแต่แจงจืดก็สิมีไขมัน
ผู้นี้แล้ว
<laughs> โอ้ นะครับ แม่ชีบุญเทียมนะครับสีละอองแล้วติดไขมัน
ขนาด น้ำปานา ขนาดน้ำปานากับพ่อคอยกินน้ำข้าเจ้า
โอ้ย อันแม่ชีประโยงเล่าเอาบ้านเดียวอายุหลายซื่อๆดอก แล้วบ้านอายุหลายซื่อดอกจังบ่มีน้ำหมู่ มีโรคน้ำเพิ่นอยู่บ่นี้
บ่มีขนาด
บ่มีเลย
มีแต่ มีแต่กระดูกทับเส้นนี่ล่ะ
แต่กระดูกทับเส้นอย่างเดียว ห่วย กระดูกจังได๋มาหาทับเส้นเนาะ นะครับ
มันอยากทับเส้น
มาถ่ายครั้งก่อนนี่นะครับคนมาดู ห้าหมื่นห้าพัน คนนะครับนี่
ตำน้ำพริก
นะครับเศรษฐีนะครับรวยแล้วก็เลยมาบวชนะครับ <laughs> คนเลยมาดูเยอะนะครับนี่
ตอนนี้เหลือแต่สมบัติ
<laughs> มื้อนี้เฮ็ดอิหยังล่ะมื้อนี้
แม่ยงเป็นตำน้ำพริกขนาด
ตำน้ำพริก
ตำ
ใส่ตัวใดสิเฮ็ดน้ำพริกกันเนี่ยนี่ ป๊าดนะครับวันนี้จัดเมนูสามอย่างนะครับ ส่งเหรอ
อ๋อเอาสาม
แก้วเป็นแก้วเหรอคะ
นะครับสองอย่างสามอย่างนะครับไม่รู้จะหลงหน้าหลงหลังหรือเปล่านะครับจับใส่หน้าใส่หลัง เด้อนะครับนี่ อาจจะเป็นไขมันเกินเพราะฟักทองนี่นะครับนี่ <laughs> โอ้ยรุ่นวสันเด้เพิ่นประกาศไล่ซื้อแหมโอ้ยมีน้ำเพิ่นซะเนาะมีน้ำเพิ่นซะเนาะวัน
ขน้อยกับฟังของขน้อยอยู่
นะครับ บางรูปก็หน้าตาดีๆผอมๆนะครับแต่ไปเป็นไขมันนะครับไม่รู้ไขมันมันมายังไงนะครับนี่ เด้อไม่ได้เป็นหมอนะครับ โอ้ย ดีแล้วนะครับไม่ชีประโยงไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับ
ใช้พลังงานเยอะ
<laughs> แม่สามก็เป็นบ่ บ่เป็นหยังน้ำเพิ่นได้เตียง นี่ก็สุขภาพดีนะครับมีเฉพาะ กระดูกทับเส้นอย่างเดียวนะครับ เด้อนะครับแต่ละท่านแต่ละคนนะครับก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เกิดมาก็เอาโรคเอาภัยมาด้วยนะครับเนี่ย
ก็ว่ายาจริงตัสเมสังโฆ
เออ
ว่าทั่วประเทศ
เสียงหลวงตาคือแวบขึ้นมาในโทรศัพท์โหลดเนาะบัดนี้บ่ได้เปิดเนาะ
แต่ก่อน
นะครับนี่
วันนี้หลวงตา
หลวงตานะครับ ถามถึงแม่ชีสอบได้นะครับนี่ที่วัดบ้านกบนะครับฟังมาเมื่อตะกี้นี้นะครับนี่ เดินมาถึงนี้เสียงก็ออกมาแป๊บเลยนะครับ อีหยังก่อนนี่หือ
อันนี้ก็ใช่
บ่แม่นภัตตาหารมื้อนี้
อันนี้ อันนี้แกงเขียวหวานมันจ้ะค่ะ อาจารย์ อาจารย์ไพศาลบ่
บ่ เห็นแต่เขียวหวานบักบักแข้งบ่หือ
แม่นเลยค่ะ
เขียวหวานมะแข้งนะครับแต่วันนี้เปลี่ยนไปนะครับเมนูนะครับเนี่ย